สินค้าเข้าใหม่ครับ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลานะฮะ แล้วก็ตกกุ้งใช่ไหมคุณไม้
ใช่แล้ว
สินค้าที่เห็นนี่ G-Max เป็นรอกอะไร
รอกหยดน้ำครับ
รอกหยดน้ำนะฮะ รอกหยดน้ำล่าสุดเลย
ครับสวยน้ำครับตอนเนี้ย
สินค้าเพิ่งถึง เดี๋ยวเย็นนี้อัพคลิปละ เอาลงกันเลย เป็น G-Max รุ่นกัปตัน
ใช่แล้ว
ภาษาอังกฤษกัปตันลองพูดดิ
กัปตัน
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 แทนอะไรวะ
แตนอะไรวะ <laughs> ไม้ G-Max ครับ G-Max อ่ะ ลองหมุนรอบๆกล่องดูกันก่อน ก่อนที่จะเปิดสินค้านะฮะ ตัวนี้สเปคเดี๋ยวเราจะพูดให้ฟังนะ แต่ดูรูปร่าง รูปลักษณ์ภายนอกของกล่องตัวนี้กันก่อน ตัวนี้เขาเขียนว่าอะไร
เขียนครับ
อะไรอ่ะ
มันเขียนว่าว่า
Discourse อะไรอ่ะ
อะไร
ใช่ไหม
ฮะ
อี เอ็ม Carbon
อ๋ออันนั้น อันนั้นเป็นภาษาภาษาสเปนอะ
ภาษาสเปนเหรอ
<laughs>
เอาแล้วด้านนี้มีขาเขียนไหม
ไม่ไม่แต่เป็นภาษาเสียงนี่เป็นภาษาสเปนนะหมดเลยอะ
อ๋ออ๋อเหรอ ภาษาสเปน
ไม่ใช่ภาษา มันจะบอกว่ามีแผ่นเบรกคาร์บอนสี่แผ่นครับ
แผ่นคาร์บอนสี่แผ่น
อ่าแผ่นเบรกอะ
แผ่นเบรก แผ่นเบรกนะฮะ
อ่า แล้วก็นี่อะไรไม่รู้แล้วก็นี่
อ่ะ
อะไรไม่รู้
อ่า เดี๋ยวให้ไม้เขาดูข้างกล่อง ส่วนผมจะเปิดตัวนี้ให้ดูรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะ เปิดกล่องมาเป็นอย่างนี้ ใบคู่มือมีไหมในเนี้ย
มีมีครับ
อ่า มีนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาพูดสเปคคร่าวๆกันก่อน ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องราคา ราคาท้ายคลิปนะ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ มาเลย ตัวนี้เป็น G-Max G-Max กัปตัน เป็นสีอะไร สีดำด้านนะ สีเหมือน
สีเทาครับมันสีเทา
สีเทา สีเทา
เทาเทา
เหมือนอะไรป่ะ
มืดมืดอะเหมือนกราโดอะ
เหมือนคูราโด <laughs> เหมือนคูราโด บอกไว้ก่อนนะ เหมือนคูราโด แต่เท่าที่เห็นนี่คร่าวๆนะ สตาร์แด็กเป็น
คาร์บอน
คาร์บอนเคปล่านะฮะ
แขนก็เป็นเหมือนกันครับ
แขน แขนเหมือนกัน แขนก็เป็นคาร์บอน อ่า ตัว knob ก็เป็น
อาลูครับ
อลูนะครับ spool โห งาน detail เขาถือว่าทำออกมาได้ดี
ครับ
สวย เดี๋ยวเราจะท้ายคลิปนะ เอาคูราโดมาวางข้างกันเลยนะ เราไม่ได้จะ จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ บูลลี่
รูปรูปร่างหน้าตาใกล้เคียงเฉยๆ
<laughs> นะ เออรูปร่างหน้าตาใกล้เคียงกันนะฮะ G-Max G-Max ตัวนี้นะ
ใกล้เคียง เฉย
G-Max รุ่นกัปตันนะฮะ มาดูเรื่องอะไรก่อน ให้ไหมอ่าน
ๆก็บอกว่ามีแค้นครับไอ้ Star Trek เป็นคาร์บอนครับ
อ่า แขน แขนกับ Star Deck เป็นคาร์บอนนะฮะ
ปูเป็นอลูมิเนียมครับ
spool เป็นอลูมิเนียม ตัวนี้ก็เป็นทองเหลืองใช่ไหม
และ อ่าไอ
main gear
เฟืองครับ
pinion
เฟืองกับเฟืองกันสปู
อ๋อ เฟืองกับแกน spool เป็น
อ่า
pinion เป็นทองเหลือง
อ่า
อ่า
เฟืองกันสปูคือ pinion gear
อ๋อ เฟืองแกน spool อ๋อ
คือ pinion gear
แกน spool ก็คือตัวนี้แกนด้านในมัน
อ่าเฟืองเฟืองที่อยู่ฝั่งนี้ครับ
เฟืองเฟืองด้วย ระบบเฟืองแล้วก็ pinion ก็คือเฟืองขับ
ไม่ใช่ครับ
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แกนกลางเลยเหรอ
main gear คือเป็นเฟืองใหญ่
อ๋อ main gear เฟืองใหญ่ที่มันอยู่กับผ้าเบรกอะนะ
แล้วก็ไอ แล้วก็ไอเฟืองเฟืองที่อยู่ข้างในนี้เป็นเฟือง pinion
อ๋อ
pinion gear
อ่า pinion gear ก็เป็น
เฟืองกันสปู
อ่าเขาเรียกเฟืองแกน spool
อ่าครับ
อ่า เป็นทองเหลือง
ครับ
นะฮะ
แล้วก็บอกว่าแผ่นคาร์บอน สำหรับเบรกก็มีสี่แผ่นครับ
คาร์บอน มีสี่แผ่น
ครับ
แผ่นเบรกนะ
ครับ บอกว่าทีตีครับ กันที่ครับครับ
อ่า มีการตีกลับนะฮะ
แล้วก็บอกว่า
anti reverse นี่นะฮะ
แล้วก็ salt water resistant คือ
salt water กันน้ำเค็ม
การน้ำเค็มครับ
กันน้ำเค็มใครจะไปทะเลไปจิกไป ตีเหยื่อปลอมชายฝั่งได้นะฮะ ได้ แต่ขึ้นมาก็ต้องล้างนะคุณไม้
ใช่แล้วครับต้องล้างแต่แต่
ถึงการนี้ก็ช่างนะ
แต่กันดีกว่าเดิมครับโอเค
อ่ากันดีกว่าเดิม เพราะว่านี่เป็นลูกปืนสแตนเลสสิบเอ็ด
ครับบอกหนึ่งครับ
บวกหนึ่ง หนึ่ง นี่คือการตีกลับนะฮะ
แล้วก็ต่อไปเขาเขียนผิดนะจะจะต้องเขียนแบบ magnetic brake system คือ
อ๋อ
น้องน้อง
magnetic คือระบบ
อ่า มองน้องแม่เหล็กครับ
หน่วงแม่เหล็ก ระบบมีระบบหน่วงแม่เหล็ก เท่าที่ดูนี่มี สิบ เมตรนะ นะ แต่ตรงนี้เขาไม่ได้เขียนนะ
ใช่น่าจะสิบเมตร น่าจะสิบเมตร
อ่า ตัวนี้ สิบ เมตรนะ แล้วก็ตามมาด้วยรอบ เจ็ดจุดสาม นะครับ แม็กแดกแรงเบรกอยู่ที่ หก กิโล น้ำหนักรอกเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม ถือว่าเบา
ใช่เบาครับ
ถือว่าเบามากนะฮะ เบาจริงๆ นะ การจุสาย หน้าตัด พี อี ศูนย์จุดสองสามห้า ก็ประมาณ พี อี สาม นะ พี อี สาม น่าจะนะ
พี E P E สอง P E สามอ่ะ
เออ พี อี สอง พี อี สาม ก็ได้ประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ อ่ะ มาดูรูปร่างหน้าตากันนะครับ ราคาไม่แรงหรอกมั้ง
ไม่แรงไม่แรงครับ
อืม ราคาไม่แรง อ่ะ เดี๋ยวมาดูคุณไม้ ผ่าลอกเลยไหม
ไม่ไม่
<laughs> ไม่มีเครื่องมือ
ไม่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 ต้องผ่า
<laughs> เอางี้ เดี๋ยวผมเอาไปเลยไปผ่าดีกว่า ผ่าแล้วก็ขายเป็นอะไร เพราะประกอบไม่เป็น
ผมว่าประกอบไม่เลย
<laughs> อ่ะ มาดูตัวไม้ถนัดหมุนขวา เอาหมุนขวา
ใช่แล้ว ขวาอันนี้ครับ
อ่า ดูครับ มาใกล้ๆ มาใกล้ๆ
สวยงามสวยงาม
มาใกล้ๆ ตัวนี้เดี๋ยว เราตั้งขาตั้งแป๊บหนึ่ง อ่ะ มาดูกัน แขนคาร์บอน knob อลู ลื่นไหมลื่นไหม
น่าจะเป็นบูทครับ
น่าจะเป็นบูทนะเราน่าเราน่าจะเอาไปแต่งได้
ไม่ได้เป็นลูกปืนครับ
แต่
แต่งแต่งลูกปืนได้ครับ
บูทนี่ก็ถือว่าลื่นนะ
ใช่แล้ว
ตัวนี้ถือว่าลื่นเลยนะ
แต่งแต่งลูกปืนได้อยู่ครับ
เดี๋ยวไปหานี่ของโกเมซัสมาใส่
จะเอาลูกซื้อลูกปืนเฉยๆก็ได้ครับนบแดงมีแล้ว
<laughs> ซื้อลูกปืนอ่า ที่ร้านมีไหม เดี๋ยวลูกค้าถาม
ไม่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 มีช่วงนี้ครับยังยังยังไม่ครับ
อ่า ไม่มีแต่เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะเอาเข้ามาเนาะ
ครับ
อ่า ดู Star Drag ครับ Star Drag ตัวนี้ ฟังเสียง Star Drag ได้ไหม มีเสียงไหม อ่า มีเสียงนะฮะ
ครับ
Star Drag มีเสียงนะฮะ
ใช่ครับ
หกกิโลนี่ก็เหลือๆนะนะไม้
เรือเรือครับ
อ่า หกกิโลเหลือๆแล้วนะ อ่า ค่อยๆหมุน ตัวปรับคอน spool
ครับ
ไม่มีเสียงนะ
ไม่มีครับ
ตัวปรับคอน spool ไม่มีเสียงแต่นี่ เขาเรียกว่าอะไร โลโก้ตอกปั๊มเลยครับ
อ่า ของ G-Max ครับ
G-Max เลยนะฮะ G-Max ตรงนี้ก็เขียนว่ารอบ เจ็ดจุดสาม ด้านในนี่ ด้านใน ด้านหลัง ตรงนี้เขียนอะไรไหม พี อี ศูนย์จุดหนึ่งหกห้า
อันนี้
ใส่ได้ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร ศูนย์จุดสองสามห้า ใส่ได้ หนึ่งร้อย เมตร นะครับ ดู นี่นี่นี่ ระบุเลย รอบตัวนี้นี่ไปตีผิวน้ำได้เลยนะเนี่ย
ได้เลยครับ
ตีกบ spinnerbait อะไรอีก
อืม
cast
เป็นไปอาจจะหนักหน่อย
เหยื่อ cast ได้
บัตรบัตรเป็ดบัตรเป็ดครับ
buzzbait slap bait
ครับ
นะฮะ ตัวนี้วัสดุเป็นอะไร
อาจจะเป็น
คาร์บอน เป็นอะไรนะ
น่าจะกราฟิกเรือเรือ
กาไฟ กาไฟ
เรือพลาสติก เอ บี เอส พวกนั้นนะครับ
อ่า ถือว่าดีนะ
นี่ดีครับ
ถือว่างานงานสวยเลย งานสวย อ๋อ ตัวเปิด เปิดฝาข้างอยู่นี่
ใช่แล้ว
อันนี้ระบบหน่วงแม่เหล็ก หน่วงแม่เหล็กอยู่นี่
ครับ
หน่วงแม่เหล็กอยู่นี่ มีกี่เบอร์ เขาบอกว่ามีห้าเบอร์
ห้าห้าเบอร์ครับ
เอ้ยอยู่ไหน
แต่มันปรับละเอียดกว่านั้นอันได้ครับ
โอ้ ตัวหมุนนี่เรา
ปิดฟังครับ
คือ คือต้องใช้เล็บจิกนะตัวนี้นะ
ใช่แล้วครับ
คือจริงๆเราก็ไม่ได้ปรับบ่อย ถามว่ามัน safe ในเรื่องแบบมือไปโดนอะไรไหม มัน มัน safe ได้ ไม่ได้เข้าข้างนะ
มีห้าเบอร์ครับ
เออ มีห้าเบอร์นะฮะ แต่จะปรับยากนิดนึงต้องบอกไว้ก่อนนะ
แต่มัน นิดนึงครับ นิดหน่อย
อ่า
แต่ปรับได้ครับ
จุดเด่นของตัวนี้คือมีปลาเวลาปลาลากอ่ะ มีเสียง มีเสียงแครกแครกแครก อ่ะ ฟังเสียง ดีไหม
ก็ดีครับ
ชอบเลยนะ คูราโด บี เอฟ เอส
<laughs> ไม่ใช่นะครับ
อ่า ชิมาโน่นะ
แต่ แต่ว่ายังเลื่อนครับ
อ่า แต่ยังลื่นนะ เออ ดูดูด้านข้างมีเขียนอะไรไว้อีกไหม
มีทีมครับ
อ๋อ G-Max G-Max ตรงนี้อ่า โฟกัสก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดฝาดูตรงนี้กันก่อน
ได้ครับ
แล้วก็จะดูในเรื่องของ spool แกน spool แล้วก็ pinion gear ที่คุณไม้บอกนะว่ามันเป็นทองเหลือง อันนี้ชักออกมาตรงๆใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ใช้กับมันตรงๆครับเปิดสวิตช์แล้วก็ใช้กับมันตรง
เปิด เปิดสวิตช์ open open เสร็จปุ๊บนะครับ ดูฝาครับ แล้วก็ชักออกมาตรงๆเลยนะครับ ลูกปืนสเตนเลส ตรงนี้เขียนอะไร N
เอ็น บี เอ็น เอ็ม บี
N M B นะฮะ
ครับ
หน่วงแม่เหล็กมีอยู่ สิบ เม็ด สิบ เม็ดนี่ต้องคุมได้แม่น แม่น แม่นยำแน่นอน เดี๋ยวต้องเรา เรา เดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวไปตกโชว์ดีกว่าไหมนะ ใครเป็นสปอนเซอร์ให้เรา
ตก ตกตกตกโชว์อะไรตกโชว์บามกะ
อ่า ตกโชว์ปาล์ม <laughs> ใครจะมาเป็นสปอนเซอร์ให้เราไหม
<laughs>
ถ้าเราเอารอกตัวนี้ไปอ่ะ
เออไม่รู้ครับ
เราขอบริษัทได้ไหม ขอบริษัท
<laughs> ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
บริจาคให้แดนนี่หนึ่งตัวนะฮะ <laughs> อ้าวมาดูฝา ฝา ฝา ฝาหน่วงนะ เขาเรียกว่าอะไร
นวลไม่เล็กครับ
อ่า หน่วงแม่เหล็กนะฮะ สิบ เมตร ลูกปืน ใช่ใช่ เอ็น เอ็ม บี นะฮะ เป็นลูกปืนสแตนเลส ลื่นแน่นอน
เดินครับเดินครับ
นะ อ่า มาดูครับ แกน
เกนสั้นครับ
แกนสั้น ไม่ใช่แกนสั้น แกนสั้น แกนสั้นนะฮะ
เกนสั้น
มี โอ้ย หัวเราะอะไรครับ ลูกค้า <laughs> แกนสั้นนะฮะ มีลูกปืน โอ้ อันนี้เป็นอะไร จาระบีใช่ไหม
จระบีครับใช่ครับ
อ่า แกนสั้น อ๋อ ถ้าแกนยาวมันจะยาวมันตรงนี้เลยใช่ไหมไม้
ใช่ใช่เลย แต่ถ้าสันรู้สึกว่ามันต้องมีลูกปืนประกองไว้
อ่าประคองมีลูกปืนประคองไว้นะฮะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นเฟือง สปูลก็ถือว่าไม่ได้หนักมากแต่น้ำหนักโดยรวมก็
ไม่ได้ทำไมครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม ทั้ง ทั้งตัวรอกนะครับ ก็ถือว่าเบานะ เบา ตัวนี้อะไร เราลองหมุนให้ดูดิ ลองหมุนดิ
เป็นแม่เหล็กครับ
ลื่นนะ เห็นไหม
แต่เรื่องนี้ครับ
หมุนอีกที อ๋อ นี่สปูล อ้าว ลื่นนะ ลื่นนะ บอกไว้เลยนะ ลื่นมาก ไม่ต้องถามว่าตีไกลหรือเปล่า ตีไกลขึ้นอยู่กับสาย ขึ้นอยู่กับน้ำหนักเหยื่อ ถ้าเราไปใส่สายใหญ่แล้วก็ใช้เหยื่อเบา
ใช่แล้ว
มันก็ตีไม่ออกเนาะไม้นะ
ใช่แล้ว
เออ นี่ครับ สปูล ตีตรงนี้ว่าอะไร G-Max
ใช่แล้วระบบ
แล้วก็ระบุเบอร์สาย
จุสาย
หน้าตัดนะครับ เหมือนกัน สปูลทรง ทรงเรียบ เขาเรียกว่าทรงตรงนะ
ครับ
แกนตรงนะ มันไม่ใช่แกน V นะครับ เบาเบาบอกเลยไม่หนัก เป็นแกนสั้นนี่ดูอย่างนี้ ถ้า ทั่วไปมันจะแกนยาวละ
ครับ
เป็นแกน แกนเฉพาะของเขาเลยนะ แกนสั้นนี่มีรุ่นไหนบ้าง เคยเห็นไหม
ส่วนมากจะเป็นพกได้ว่า
อ๋อ ส่วนมากพวกไดว่า อ๋อ สปูลนี่ น่าจะมาจากไดว่าเปล่าไหม
ไม่ไม่ได้อะไรเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
<laughs> เราเราไม่พูดนอกเรื่อง <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวโดนแบน
<laughs>
อ่ะ pinion ด้านในเป็นทองเหลือง
ครับ
น่าเห็นได้ชัดเลย
การสปูครับ
นะครับ มาดูครับความลึกของของอะไรเนี่ย ของฝาข้างนะ นี่ครับ วัสดุน่าจะเป็นกาไฟนะไม้
ประมาณนั้นนะครับ
เออด้านนี้เป็นอะไรอ่ะ
จาระเบีย
นี่เป็นวัสดุพวก เอ บี เอส
อ่านั่นเป็นชิ้นชิ้นใน
ใช่ไหม อ่า
ยึดตัวนี้ไว้เฉยๆครับ
ใช่ใช่เป็นชิ้นฝาข้างเฉยๆนะด้านในนะ แต่ตรงนี้ก็ถือว่างานโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับ ตัวแปะกดแป้น spool เป็นไงไหม ดีไหม
เดี๋ยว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 เราประกอบกันดีกว่าครับ
ประกอบก่อนประกอบก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหมุนนะฮะ ตัวคลิกเสียงมันอยู่ข้างในนะ
ใช่เหรอต้องมีฟังนี่ครับ
อืมโอ้นี่ที่พลาดไม่ได้คือตัวนี้นี่ตัวเกียร์สาย ตัวเกียร์สายใช่ไหม
ครับ
เอ๊ะเมนเมนกลางนี่เป็นสีอะไรเนี่ย
นะครับ
แกนสแตนเลสเหรอ นี่มันออกทองเหลืองหน่อยนะ เหมือนอะไรอะไทเทเนียมเหมือนอะไรนะ
ไม่น่าจะใช่ครับ
ไม่น่าใช่นะ ถ้าใช่นี่ราคาคงไม่ได้ระดับนี้นะไม้นะ ดูตัว เฟืองอะไรตัวหนอนใช่ไหมที่มันไว้เกี่ยสายนะครับ
อ่าใช่ครับ
สีมันก็เป็นสีอะไรบอกไม่ถูก สีออกทองเหลืองก็ไม่น่าใช่
ไม่ไม่ใช่ครับมัน เหล็กอะไรไมันรู้ครับ
เออเออ
น่าจะโลหะเหมือนกัน
โลโลหะนั่นแหละนะ เป็นโลหะไม่ใช่พลาสติกนะ
พี วี ซี หน่อยนะ
บอกไว้ก่อน ตัวหัวเกียร์สายเป็นทรงสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม แต่ขอดูหมุนหมุนอีกด้านหนึ่ง ที่สายปล่อยออกอะ่ะ เนี่ยเป็นทรงสามเหลี่ยมอยู่ข้างในนู่นนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ มันช่วยเรื่องการ flow สายการปล่อยสายออกมันจะเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเรากด free spool ตัวเกียร์สายไปตามไหม เดี๋ยวมีลูกค้าถาม
ไม่น่าจะทำครับไม่ตามครับ
ไม่ไม่หมุนนะฮะ ไม่หมุนนะ เกียร์สายปุ๊บแล้วก็
ก็นิ่งไว้ครับ
สายด้านหน้าเขาเรียกว่าอะไร เกียร์สายไม่วิ่งตาม
ไม่วิ่งตามครับไม่รถ
นะฮะ อ่า
รถน้ำไม่วิ่งตามครับ
อ่า แต่ถ้าปลาลากปลาลาก ตอนนี้ปลากินละปลาลาก นี่ เสียงเป็นแบบนี้ บอกเลยรุ่นนี้ปลาลาก แล้วก็รุ่นนี้เดี๋ยวเราจะเอาไป test นะครับ สาวก G-Max ใช่ไหมไม้เราผมสาวก G-Max
ไม่รู้ที่ครับ
กับ Shimano <laughs> แต่ลื่น
เดินครับเดินมากครับ
ลื่นจริงๆนะครับ ที่รีวิวไปทั้งหมดนี่ น่าจะโดนละ ผมน่าจะโดนละ ชอบที่มีคลิกเสียงนี่แหละ จะไปซื้อพวก คูราโด บี เอฟ เอส ก็ไม่ไหวละ <coughs> นะ ราคามา
อยู่พันแปดร้อยห้าสิบบาทครับ
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทค่าจัดส่งอีก
ครับ แปดสิบบาทครับ
แปดสิบ บาทนะฮะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ค่าจัดส่งอีก แปดสิบ บาท รุ่น G-max Captain มีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวาสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่าง description ใต้คำอธิบายไว้นะฮะ หรือว่าในคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ ถ้าชอบก็สนใจสั่งซื้อกันไม่ได้ มาอย่างละกี่ตัว
มาหลังหนึ่งครับ
ลังหนึ่ง โอเค หมดแล้วน่าจะรอนานนะเพราะว่า
ครับ
G-max ช่วงนี้สินค้าขาดไปหลายอย่างนะ ตั้งแต่ G-max ไดว่า
จะ
Shimano สินค้าเข้าไทยน้อยเพราะว่า
ผลิตไม่ทัน
โดนอะไร เออ ผลิตไม่ทันด้วย ฐานการผลิตเขาลดลงเนื่องจากสถานการณ์ณตอนนี้นะฮะ เอาละ ถ้าชอบก็นะ สอบถามกันเข้ามาได้ รีบมารีวิว แล้วก็จะรีบไปแล้ว เสียวเสียว ช่วงนี้เสียว กัปตัน กัปตัน G-max กัปตัน ไปแล้วครับ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามครับ